ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับ part ที่ 2 มาแล้วนี่ครับสำหรับ ซีรีส์ Skibidi Toilet EP ที่ 57 part ที่ 2 ก็เรียบร้อยมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมา reaction กันต่อนะครับ part ที่ 2 เป็นเรื่องราวต่อจาก part ที่ 1 นะครับที่ พี่คิริโตะของเรานั้นโดนบีบเป็น เยลลี่เลยนะครับ ก็มา reaction กันนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเนาะก็ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวก็จะจับจุดสังเกตอีกนะครับว่า part ที่2เนี่ยมีอะไร อีกหรือเปล่าเอ่ยไป let's go โอเค ในความเดิมครับผมอะไรมันขึ้น อันนี้ความเดิมนะฮะพิชิโตคุของเราก็โดนบีบ เป็นแมงวันโดน เป็นเยลลี่เลย ทุกพี่เราก็ยังสู้กับ G-Man อยู่ ลูกพี่ไม่ ตอนเนี้ย Titan Cameraman อ่ะมันน่าจะโหดสุดแล้วเนาะ เฮ้ย เหี้ย เฮ้ยไอตัวนี้ที่มันโผล่มาเมื่อ ที่มันไออะไรวะ TV Man เฮียลูกพี่โดนแทงเฮ้ยไอ อ๋อ ใจนึกว่าจะโดนสิง โอ้โห เฮ้ย TV Man TV Man เอออีสวยเอออีต้องได้อย่างนั้นดิ ไอ้เชี่ยจีเรียมไอ้พึ่งไอ้จีแมน เออเฮ้ยเดี๋ยว ผมเห็น ทีวีเอ้ยไม่ใช่ดิ Camerawoman ด้วย เดี๋ยวค่อยมาพูดกัน เอ้ยเรียบร้อยไอ้ปรสิตที่มันอยู่มาตั้งนาน เฮ้ย รอครับผมพี่ลิโตคุงอ่ะ ที่หลายเหตุการณ์จัด ตามไม่ทัน เรียบร้อยปรสิต ไงล่ะยี่ตายไปสักที Come back Come back โอ้ กลับมาสักทีสำหรับ พี่ Titan Speakerman ของเรา เราก็ตอนนี้มีไททัน3ตัวแล้วนี่ครับเป็น Camera TV Speaker นะครับครบแล้วนะครับ ยกนิ้วให้เลย นะโอ้โห EP 57 part 1 part 2เป็นอะไรที่แบบสุดแล้วอ่ะ สุดแล้วอ่ะเอ้ยเดี๋ยวดิ เอ้ย ลืมกด stop sorry sorry เดี๋ยว กลับไปก่อนเดี๋ยวกลับไปก่อนเฮ้ย กลับไปก่อนมาครับผมมาจับจุดสังเกตกันดีกว่าว่า part 2เนี่ยมีอะไรบ้างนี่ครับนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นความเดิม ก็โดนบีบนะครับ โดนบีบ ที่ผมเห็นเนี่ยก็จะเป็น G-Man มีเลเซอร์ใช่ไหมมันมีเลเซอร์กี่อันวะ 4หรือ6วะ น่าจะ6นะครับ ก็ยิงใส่พี่ Titan Cameraman ของเราไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ถ้าเทียบกับ เวอร์ชันก่อนนะครับ เวอร์ชันก่อนของพี่ Titan Cameraman ของเราพี่เขาไม่ไหวนะครับ โดนแค่เลเซอร์ตา2อันก็ไม่ไหว แต่อันนี้นี่คือแบบสวนด้วยไฟกลับเลย สวนด้วยไฟ ปฏิกรณ์นิวเคลียร์เนี่ย ปฏิกรณ์อะไรสักอย่างเนี่ยที่อยู่ตรงแกนอกของพี่แกเนี่ย แล้วก็ทุบเข้าให้นี่ไง พี่แกก็ยังมีค้อนอยู่ นี่โอ้โห แต่ตอนเนี้ยพี่แกน่าจะโกรธนะครับที่ อะไรนะ พี่คิริโตะคุงของเราโดนบีบนะครับ โดนแบบบึกขนาดนั้น นี่อ่ะโกรธซะขนาดนี้ เหวี่ยงนะครับ แล้วก็นี่ครับผม ไอตัวนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเคยโผล่มาตอนที่ Titan TV Man มันโดนลุม แบบว่าโดนกับดักนะครับ โดนเหลี่ยมนั่นแหละนี่ฮะ แบบว่าตาม Speaker Man มาแล้วแบบเจอ G-Man เจอนู่นนี่นั่นแม่งโดนลุมยับเลยอะครับ TV Man เนี่ย แล้วก็ทำให้ต้อง กลับไป รักษาตัวก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ ไม่มีมีดตั้ง4อันนะใช่ไหม แล้วก็มันตัวสูงมากเลยเนี่ย มันตัวสูงกว่า Titan Cameraman อีกนะ ไอตัวนี้มันคือมันเป็นขาแมงมุมที่แม่งโคตรจะสูงอ่ะ นี่ แล้วโดนแทงแต่ดูปฏิกิริยาพี่แกนะ พี่แกมองแล้วก็ถอดหน้ากากแล้วอึ้ง อีกนี้ตกเป็นแมงวันเลย แล้วก็นี่ โอ้โห นี่ ไอตอนนี้ผมตกใจมากเลย ยิ่งนึกว่าจะโดนแล้วอ่ะ แต่พี่แกแบบ ฮะ หยิบออกมาทันนี่ครับ พี่แกหยิบออกมาทันด้วยนะ แล้วมีดหนึ่งมีดเสียนยังปักอยู่เลย ไง แต่ท่าน Cameraman ของเราโหดยังอะ โหดสุดแล้ว นี่ผมไวฟุ เป็นTV Woman จิตติดเจ็ตด้วยนะ จะเห็นว่าติดเจ็ตแล้วก็ที่มือเขาจะเป็นมีดนี่ครับ น่าจะกำจัดปรสิตนี่ฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ไฟสีส้มที่เป็น skill ของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า หรือเขาใช้มีดผมไม่แน่ใจนะ นี่ครับผม แล้วก็แบบช่วยกัน นะครับ TV Woman ก็กำจัดปรสิตส่วน Speaker Man เนี่ย คือพยายามจะ เอา อะไรนะ แบบว่าจะเอา TV Woman ออกมานะครับ แบบว่าแบบจะฆ่าแน่นอน นะฮะ ไททัน พี่ไททัน พี่บึ้มของเราก็ จับแขนมับเอาไว้นะครับ เพื่อกันไม่ให้ไอ้นี่นะครับ โคตรสามัคคี นี่ผมแล้วก็ช่วยได้นะครับ แต่ว่าจีเหลี่ยมก็นี่ เอ้ย อ๋อ ยังครบอยู่นะครับ มันใช้4อันหรอ ทำไมมันไม่ใช้6เลย ผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับผมสังเกตนี่ตรงนี้เลยมี เป็น Camera Woman นะครับ ที่เคยปรากฏตัวมาแล้ว นะครับ น่าจะใช่เนาะ เยี่ยก็จะออกมา นะครับ พี่ ไม่ใช่ดิ G-Man นะครับ ก็พยายามจะขัดขวางไอ้พวกเนี้ย นะครับ แต่ว่าก็ทำไม่ได้เนาะ พี่แกโหดเกินนะครับ อ่ะ ก็ช่วยกันตอนนี้นะครับ ทุกคนช่วยกันหมดเลย แบบเยี่ยมมากันครบอ่ะ แล้วก็เป็นใช้ปืนเลเซอร์เหมือนเดิมนะครับ ตัวละครเรา นะครับ POV นะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็ใช้นั่นแหละนะครับ ปืนนี่ก็ เขาก็ดีไซน์ที่นะ หรือว่ามันเป็นโมเดลจากตัวเกมอยู่แล้ว ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวเกมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ก็แน่นอนว่าปืนอาจจะทำอะไรไม่จีแมนไม่ได้นะครับ แค่ถ่วงเวลาเฉยๆนะครับ และสังเกตเห็นว่า จีแมนหน้าเละเลยนะครับ ตรงนี้แบบแตกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า น่าจะเป็นตอนที่โดน ค้อนของไททันคาเมล่าแมนทุบนะครับ เนี่ยแตกเลย เป็นรอยเลยนะครับ นี่แล้วก็นี่โคตรชอบ หน้ามันเหวอแล้วนะครับ หน้าเหวอแล้ว หน้าจีแมนคือแบบ ชิบหายเลยทำอะไรไม่ได้แล้วก็หนีก็ดิรออะไรอ่ะ นี่แล้วก็ ช่วยได้แล้วดีไว้ปูว้า เฮ้ยทำหน้าอูอีกเลยอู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 อะไรก็ช่างอ่ะนะครับ ข้างหลังก็เป็นไอ้ปรสิตเนี่ย ปรสิตตัวใหญ่ เอาไว้คุมแบบว่าพวกไททันโดยเฉพาะเลย แล้วก็ นี่ ทีวิวแม่ของเราก็มาช่วยพี่คิริโตะคุงของเรากลับฐานนะครับ บอกแล้วว่าพี่คิริโตะของเราเนี่ยอาจจะไม่ตายนะครับ อาจจะแบบว่าไปอัปเกรดให้เก่งขึ้นได้นะครับ เพราะว่าพี่แกเนี่ยมีความกล้าหาญแล้วก็แบบเด็ดเดี่ยวจัดเลยอ่ะ คือพี่แกแบบเป็นโคเทอ่ะ เนี่ยก็น่าจะช่วยได้ ส่วนไอ้นี่ผมโอ้โห ตัวขาดครึ่งนี่ครับ น่าสงสารเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่าจะรอดเปล่านะไอ้ตัวนี้ นี่ ตายโดนเหยียบ นี่โดนเหยียบ ไงล่ะ ช่วยได้แล้ว โอ้ come back ยินดีต้อนรับกลับบ้าน พี่ Titan Speaker Man ของเราก็เหมือนจะ รู้สึกแบบ ผิดหวังในตัวเองนะครับ ที่ เราทำอะไรไปนะครับ คือพี่แกไม่ได้ตั้งใจหรอก พี่แกโดนปรสิตนะครับ แต่คือพี่แกก็คงโกรธตัวเองเหมือนกันนะครับ แล้วก็บินไปไหนไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าพี่แกไปไหนนะ คือแบบบินไปเลย น่าจะกลับฐานนะครับ ไม่ก็ อะไรสักอย่างนะครับ แต่ผมว่าน่าจะกลับฐาน นี่ ยกนิ้วเลี้ยวนะครับ <laughs> ยกนิ้วสักที คือ EP ไอ้นั่นอะ EP ที่มันเจอไอ้ Skibidi Toilet Poison อะ Poison ไอ้ตัวที่มันเป็นพิษ กดอะไรสักอย่างนะครับ คือพี่แกแบบ มองไปที่รถถังแล้วก็แบบ เวนเอ้ยแบบพี่แกไม่ยกนิ้วอ่ะ พี่แกแบบไม่ใช่ไม่ได้ happy นะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นข้างหลังนะครับ มี camera helicopter นะครับ ก็น่าจะเป็น ช่วยเนาะพวกหมอนั่นแหละนะครับ ที่เราเห็นกันนะครับ ช่วงนี้นะครับพวกหมอก็จะอยู่ บนเฮลิคอปเตอร์นี้นะครับ ก็จบไปได้ด้วยดี นะครับ แต่ซีรีส์ยังไม่จบแน่นอน เพราะ G-Man ยังไม่ตายนะครับ แล้วผมคิดว่า G-Man เนี่ยอาจจะสร้างอะไรบางอย่าง อยู่นะครับ ผมคิดอย่างนั้น ทุยดิพันคิดอย่างนั้นนะครับ เนื้อเรื่อง คือเนื้อเรื่องตอนนี้มันโคตรน่าสนใจอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ เป็นซีรีส์ที่แบบ Skibidi Toilet นี่มันเหมือนตอนแรกมันเหมือนมันไร้สาระด้วย แต่ว่าตอนนี้แม่งแบบ โอ้โห สุดจริงอ่ะ ก็จบไปนะครับ ยกนิ้วให้เลย 2 นิ้วเลยนะครับ ผมให้2 นิ้วเลย EP นี้ นะครับ โอ้โห มาไกลจริงๆนะครับ คุณ DaFuq Boom ซึ่งแต่ละคลิปของพี่แกเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 10 ล้านนะครับ โอ้ยยกเว้นคลิปนี้นะครับ ประมาณล้านอ่ะ ไม่ต่ำกว่าล้านแน่นอนอ่ะ ตีลังกา ทุย การันตีนะครับ การันตี <laughs> คือตีลังกา การันตีนะครับ ว่าไม่ต่ำกว่าล้าน นี่ส่วนใหญ่ก็10 ล้านทั้งนั้นเลย เนี่ย 10 ล้าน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  มีแต่ไออันไหนนะ อันเนี้ย อ๋อ อันนี้เป็น all episode นะครับ รวม ก็ ปกติก็จะดูน้อยเนาะ ก็ประมาณนี้ นะครับ ใช่ไหมแบบ สุดจริง ที่ผมรอไม่ไหวแล้วอะผมรอไม่ไหวที่จะแบบดู part ถัดไปแล้วอะ ค่อนข้างประทับใจเลยนะครับ EP นี้ part ที่2นะครับ EP 57 part ที่2นะฮะ มันเป็นตอนที่แบบเป็นสุดยอดจัดอะ รอดูเลย EP 58 นะครับ ว่ามันจะ มีอะไร เข้ามาใหม่ ครับ ตอนนี้คือเราสามารถรวบรวมไททันมาได้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้พี่ ทีวีนะครับไททันทีวีของเรากำลัง แบบว่าเจ็บหนักเลยนี่ครับ หลังจากที่โดนลุมไปนะครับ ก็พี่แกก็คงต้องรักษาตัวนานเหมือน Titan Cameraman นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือก็ยังโอเคนะครับ มีTitan Cameraman กับ Titan Speakerman ก็ยังโอเค นะครับ ซึ่ง2ตัวนี้ก็ ฝีมือเก่งนะครับ โดยเฉพาะTitan Cameraman แต่ Speakerman ผมยังไม่แน่ใจฝีมือตอนเอาปรสิตออกนะครับ เพราะว่า ผมเชื่อว่า ปรสิตที่มันสิงอยู่ทำให้ Speakerman ของเรามีประสิทธิภาพน้อยลง นะ ผมคิดอย่างนั้นนะครับ ก็ใครคิดไงก็ช่วยคอมเมนต์กันมาได้นะครับ คอมเมนต์กันมาได้ว่า ทุกคนคิดยังไงนะครับ เนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเดายังไม่ค่อยออกนะครับว่า ต่อไปจะเป็นยังไงอย่าง EP 58 เนี่ย อะไรมันจะออกมา มันจะมีอะไรบ้างนะครับผมยังนึกไม่ออกนะครับ ก็รอดูรอรับชมได้เลยนะครับ รอคุณทาง Dafuq Boom ปล่อยออกมานะครับ ก็ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ ก็โคตรแบบแม่งสุดจัดยกนิ้วให้เองนะครับก็คลิปนี้พอแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย